พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรอีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรอีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรอีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง
เพลงนี้มากับแปลว่า
อืม
ยุคนั้นใกล้เข้ามาแล้ว
ครับ
ยุคใหม่ในโลกเก่า กับยุคเก่าในโลกเก่ากำลังจะมาเชื่อมกัน
อ๋อ
เป็นโลกสองยุค
ครับ
นี่เนาะ นี่ถ้าเรามีศีลมีธรรมเนี่ยจ้ะ ประพฤติธรรมรักษาศีลให้บริสุทธิ์ จะเจอแต่ผู้มีศีลมีธรรมที่บริสุทธิ์
อ๋อ
อายตนะมันจะดึงดูดกัน
ครับ
ขี้เมาก็เข้าวงเหล้า
อ่า
อาการมันนั้นก็อยู่ในวงเดียวกัน
ครับ
ผู้มีศีลมีธรรมก็จะดึงดูดเข้ามาแล้วเราจะเจอ เรื่องมหัศจรรย์และสิ่งมหัศจรรย์ หรือเชื่อทีเดียว
อ่า
แต่ก็เป็นความจริง
ครับ
นี่นะ คอยบ่อยากเว้าเด้อ
อยากรู้อยากรู้
นี่นะ
ว้าวน้อย
โอเค <laughs> อยากเบิ่งบอ
อยากเออ
อยากฟังบอ
อยากฟัง
อ้าวฟังเลย เมื่อพระบรมศาสดา <laughs> ทรงเห็นพระนานาง หรือว่านางมหาประชาบดีโคตมี มีน้ำพระเนตร ไหลอาบทั้งสองแก้ม เราทรงรู้สึกเสียพระทัยที่ไม่มีพระอสีติมหาสวก
ครับ
รูปใดยินดีรับผ้าสาดก ที่พระนานางตั้งใจนำมาถวายเลยแม้สักรูปเดียว
เออ
โอ้ทำเอาชีวิตไปเดิมพันเลยแล้วทำโดยพิธีกรรมวิธีพิเศษ หวังถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
อย่างน้อยก็ พระมหาสาวกอสีติมหาสาวก
ครับ
โอ้ ไม่มีสักองค์เลยนี่เนี่ย มีแต่องค์สุดท้ายเนี่ย
ครับ
ซึ่งเป็นพระบวชใหม่ใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
อาชิตะภิกขุ บวชใหม่
ครับ
เพราะว่าองค์สุดท้ายแล้วนี่
เออ
เอ๊ะ
อ่ะ
นี่เนาะ
ไม่ไหวก็ไม่มี
ไม่มีใครรับก็ไม่ได้แล้ว รักษาศรัทธาไว้
ครับ
กับ ไม่ทราบเรื่องเหมือนกัน ก็เพิ่งบวชใหม่ๆ เหมือนตอนครูผู้ใหญ่บวชใหม่ๆเหมือนกัน อยู่ในหอฉัน
ครับ
โอ้ มีแค่สองแถวนั่น
อ่า
พระพุทธองค์จึงทรงเข้าใจ ว่าทำไมพระนานางถึงรู้สึกน้อยใจเช่นนั้น
ครับ
และทำไมท่านอชิตภิกขุถึงเป็นผู้ที่ได้รับผ้าสาดกของพระนานางในครั้งนี้
อืม
แต่นั้นพระองค์ พระพุทธองค์จึงทรงใช้โอกาสในครั้งนี้ ที่จะประกาศให้พระนานาง รวมทั้งเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายได้รับรู้ไปพร้อมๆกันว่า ท่านอชิตะผู้เป็นภิกษุที่รับผ้าสาดกจากพระนานางของพระองค์ในครั้งนี้
นะ
จริงๆแล้วเป็นผู้ที่สมควรได้รับผ้าสาดกคู่นี้เป็นอย่างยิ่ง
ครับ
อ่านเนื้อละเอียดนี้นะจ๊ะ เพราะในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า หรือเพียงหนึ่งอสงไขยปีเศษเท่านั้น
เออ
ท่านจึงได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ต่อไป
สา
นี่นะ หรือเพียงหนึ่งอสงไขยเศษนี่ครูไม่ใหญ่ว่าเอานะจ๊ะ
ครับ
เพราะในอนาคตภายภาคหน้า อชิตตภิกขุเนี่ยจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ต่อไป นี่นะ แม่ครูไม่ใหญ่อยากถวายผ้าสาดกจังเลย
อืมเออ
นี่เนาะ
เออ
เรานิมนต์เนี่ยที่ต่างนะ
ครับ
นี่เนาะ
ครับ
เราถวายผ้าสาดก แด่ พระมหาเถระที่ สมควรแก่ผ้าสาดกนี้นะ
ครับ
โอ้ เดี๋ยวต้องไปกราบหารือท่านกัน
ครับ
นี่เนาะโอ้ เขาคงจะดีนะ
ดี ครับ
โอ้ แต่อารมณ์จอยก็แสงพุ่งเด้อ
เออ
ถ้าอารมณ์บ่จอยแสงก็บ่ค่อยพุ่ง
ครับ
<laughs> แปลว่าก็ต้องนั่งดีๆนะ
ครับ
ให้ใจใสๆตลอด นี่ถ้านึกถึงหลวงปู่อยู่เรื่อยๆนะ แสงพุ่งเด้อ
เออ
แต่บ่ค่อยนึกนี่นะ
แสงวูบเลย
แสงบ่ค่อยพุ่ง แสงบ่ค่อยออก อยากให้แสงพุ่งบ่
บอกยา ยา
อยากก็ต้อง นึกถึงหลวงปู่ องค์พระดวงใสๆกลางกายนะ
ครับ
แสงก็พุ่ง มบแมบมบแมบชวบชวบนี่นะ กำลังเพิ่งหัดเว้า
ครับ
เวลาพระองค์ยังทรงตรัสเรียกพระอานนท์ ให้ไปนำบาตรของพระองค์มา เมื่อพระอานนท์ได้นำบาตรของพระพุทธองค์มาแล้ว มาถวายพระองค์แล้ว พระบรมศาสดาก็ทรงประคองบาตรด้วยพระหัตถ์ทั้งสองข้าง พร้อมกับทรงอธิษฐานจิตคือนึกนิดเดียว
ครับ
ว่าบาตรใบนี้เป็นบาตรของเราพระตถาคตเจ้า ผู้ใดมีกำลังบุญที่คู่ควรกับบาตรใบนี้ ขอให้ผู้นั้นจงนำบาตรมาคืนแก่เรา
อ๋อ
นี่นะจ๊ะ
ครับ
คือยืนเฉยๆแล้วกันเนี่ย ไม่ต้องโยนอย่างนี้
ครับ
โยนไม่ใช่ผู้มีอานุภาพ
เออ ครับ
นี่นะ
เออ
ตั้งเฉยๆวื้อ
นี่ ว้า
โยนนี่ไม่ใช่หรอก
ครับ
ไม่
ครับ
ขนาดไม่ใช่พระบรมศาสดาสัมพุทธเจ้าเวลารับของกันยัง
อ่า
ยืน
อ่า
นะห่างระหว่างนู้นถึงนี่
เออ
ท้ายห้องนี้
ครับ
วื้อ
ว้าว โอ้
เดี๋ยวก็จะยาวอย่าเลย
อ้าวอ้าว
ทันทีที่ สิ้นคำอธิษฐานจิต ก็คือท่านนึกนิดเดียว
ครับ
เพราะอย่างท่านคือคำว่าอธิษฐานจิตเราจะได้เข้าใจ พอนึกออกแต่จริงท่าน นึกนิดเดียว นึกผมไม่ได้นึก บาตรของพระองค์ก็ได้ลอยขึ้นไปในอากาศแล้วก็อันตรธานหายวับไปทันทีเลย นี่นะตามทันไหมจ๊ะ
ทาน
นี่นะ ค่อยๆศึกษาไปเพราะเราเรียนอนุบาลน่ะ
ครับ
จะไปอะไรกันมากมายนะ มีเพลงมีภาพมีพูด ภายหลังจากที่บาตรของพระพุทธองค์ได้หายวับไปในอากาศแล้ว พระสารีบุตรผู้เป็นอัครสาวก เบื้องขวา
ครับ
ซึ่งเป็นเลิศกว่าภิกษุอื่นทางด้านดวงปัญญา
ครับ
คือเข้าใจเรื่องราว ธรรมะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้สอนได้แตกฉานกว่าผู้อื่นทั้งหมด ก็ได้ทราบถึงความ ตั้งพระทัยตั้งใจ ในการที่พระบรมศาสดา ทรงแสดงออกมาให้เห็นก่อนใครทั้งหมดเลย
โอ้
พระสารีบุตรท่านทราบ
ครับ
และอยู่ถัดมาด้วย
ครับ
พระองค์ทรงมีความ ทราบว่าพระองค์ทรงมีความตั้งใจ ที่ใจตนเองและเหล่าพระอสีติมหาสาวกทั้งหมดเนี้ย นี่เป็นความคิดคำนึงของพระสารีบุตรนะจ๊ะ ไปตามหาบาตรใบนี้มา ถวายคืนแด่พระบรมศาสดา
ครับ
สัมมาสัมพุทธเจ้าตามทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
แต่ถึงแม้ว่าพระสารีบุตรจะสามารถ รู้ หรือทราบพระประสงค์ของพระองค์ก็ตาม
ครับ
แต่ก็ไม่ถึงกับสามารถเข้าใจในพระประสงค์ที่ สมบูรณ์ที่แท้จริง ของพระองค์ว่า จะให้ไปตามหาบาตร ไปเพื่ออะไร
ครับ
ตามทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
เข้าใจในระดับหนึ่ง
ครับ
ว่าอย่างนี้ก็แปลว่า ใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
พระมหาสาวกก็ต้องไปตามหาบาตร
ครับ
เพราะท่านต้องมีบาตร
ครับผม
จะได้ออกไปบิณฑบาต
ใช่
นี้เนาะ
ครับ
ตอนนี้หลายแห่งแล้วนะจัดตักบาตร
ครับผม
นี่นะ
ครับผม
ก็อย่าลืมไปใส่บาตร
ครับ
นี่เนาะ
ครับ
ว่าแล้วพระสารีบุตรก็ได้ขานอาสา ที่จะนำบาตรมาถวายคืนแด่พระบรมศาสดาเป็นรูปแรก โดยท่านได้เหาะลอยขึ้นไปบนอากาศ
ครับผม
เหาะลอยขึ้นไป
ครับ
วืด ไม่ใช่แบบซูเปอร์แมน ไม่ใช่นะ
ครับ
ด้วยอภิญญานั้นลอย แล้วก็ทำการตรวจตราหาบาตรของพระองค์ โดยดวงปัญญาอันเป็นเลิศของท่าน ตรวจดู แหมขนาดเหาะกันไปแล้วก็เป็นเลิศทางด้านดวงปัญญาเนี่ย น่า จะทราบว่าบาตรเนี่ยไปอยู่ตรงไหน
ครับ
เพื่อจะได้ไปหาถูก
ครับ
ขนาดเม็ดฝนที่ตกลงมาในจักรวาลยังนับได้ว่ามีกี่เม็ด
เออ
นี่เนาะ
ครับ
นี่ใบเดียว
ใหญ่กว่าฝน
อาจารย์นี่นะ ใหญ่กว่าเม็ดฝนเนี่ย
ครับผม
น่าจะเห็นชัดกว่า
ครับ
อาจารย์ไม่นี่ตาม
ใช่
ความคิดคำนึงของเรา
ใช่
แต่ว่า
ครับ
หลังจากเวลาล่วงเลยไปผ่านไปได้ไม่นานนัก
ครับ
ก็ยังมองไม่เห็นเนี่ย
โอ้
ท่านจึงรู้ตัวว่ากำลังบุญของท่านคงไม่เพียงพอ
ครับ
ที่จะนำบาตรของพระองค์มาถวายคืนแด่พระบรมศาสดาเป็นแน่
ครับ
ถ้าเราเป็นท่านเห็นเช่นนั้นเนี่ยเราควรจะทำยังไง
ครับ
ถูกต้องจ้ะ ท่านจึงได้เหาะกลับมาพร้อมกับมือที่ว่างเปล่า
โอ้
ตามทันไหม
อ่า
นี่นะมือที่ว่างเปล่าโอ้ จากนั้น องค์ถัดไป
ครับ
พระโมคคัลลานะ ผู้เป็นพระอัครสาวกเบื้องซ้าย ซึ่งเป็นเลิศกว่าภิกษุอื่นทางด้านการแสดงฤทธิ์โอ้
อ๋อ
องค์นี้เรื่องฤทธิ์นี่นะ
ครับ
หายห่วงเลย
ครับ
ก็ได้ขานาสาที่จะไปตามหาบาตรมาถวายคืนแด่พระบรมศาสดาเป็นรูปต่อไป
ครับ
และในทันทีที่ท่านออกไปตามหาบาตร
ครับ
ก็เหาะไปเช่นเดียวกันนะจ๊ะท่านก็ได้แสดงฤทธานุภาพอันเป็นเลิศของท่าน เพื่อช่วยในการตามหาบาตรของพระพุทธองค์
ครับ
เช่น อาจจะนะจ๊ะอาจจะปฏิหารกายออกไปยังเยอะแยะมากมายช่วยกันหา
ครับ
นี่เนาะ เพื่อแต่ละกายแยกกัน
ครับ
<laughs> แยกกันไปตามหาบาตร
ครับ
อาจจะนะ
ครับ
ใช้วิธีอย่างนี้เป็นต้น นอกเหนือจากเหาะไปตามลำพังเนี่ยเรื่องอะไรเรา นี่นะ บุบ เรียกว่าที่ลับที่แจ้งที่แห้งที่เปียกต้องหาบาตรให้เจอ นี่นะจ๊ะ ถึงแม้ท่านจะเป็นเลิศกับภิกษุรูปอื่นทางด้านการแสดงฤทธิ์มากขนาดไหนก็ตาม แต่ถึงกระนั้นพระโมคคัลลานะก็ไม่สามารถนำบาตรมาถวายคืนแด่พระองค์ได้ นี่องค์ที่สองแล้วนะพระสาวกซ้ายขวาแล้วนะ เราตัดตอนมากันแล้วกัน พระอนุรุทธะ ซึ่งเป็นเลิศกว่าภิกษุอื่นทางด้านทิพจักษุ เรียกว่าไม่มีอะไรกำบัง ทิพจักษุของท่านได้ แม้เวลาฉันท่านยังดูสัตว์โลกเลย นี่เนาะ คือมองดู มันเพลินดีเนี่ย นี่เนาะ เมื่อท่านได้อาสาที่จะไปตามหาบาตรไปถวายคืนแด่พระบรมศาสดาแล้ว ท่านก็ได้ใช้ทิพจักษุอันเป็นเลิศของท่านเล็งแลหาบาตรของพระพุทธองค์ในทันที อย่าลืมว่าในด้านทิพจักษุนี้ท่านเกียรตินิยมเหรียญทองนะ นี่ที่เราพอจะเข้าใจได้ เป็นเอตทัคคะนะ ก็ตรวจตราเพราะปกติท่านก็ใช้ตรวจตาดูสัตว์โลกการเวียนว่ายตายเกิดภพภูมิอะไรต่างๆนี่การมาพบโลกพบโลกพบ มองดูตลอดหมด อย่างนี้นะจ๊ะ สัตว์โลกตายจากนี่ไปเกิดตรงนั้นจากนั้นมานี่ ไม่มีอะไรกำบังได้เนี่ย แล้วก็ไม่เคย นอนเลย ถึง25 ปี หลังไม่เอน ไม่ทราบทางไงเนะ ใช่ไหมลูกใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับผม
ไม่นอนเลย25 ปี25นี่นะ นี่นะ ไม่นอน คราวนี้โลกสมาบัติอย่างเดียว ถึงแม้ว่าท่านจะใช้ทิพยจักษุตรวจดูสัตว์โลกอยู่ตลอดเวลา ด้วยความเป็นเอตทัคคะทางด้านนี้ แต่ไม่ว่าท่านจะตรวจตาดูสักแค่ไหน ก็ไม่ปรากฏว่าบาตรของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามาปรากฏให้เห็นในข่ายญาณทัศนะของท่านเลย ไม่เห็นไม่เห็น นี่นะ โอ้ นอกจาก พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะ พระอนุรุทธะ จะขานอาสาที่จะไปตามหาบาตรมาถวายคืนแด่พระบรมศาสดาแล้ว พระสีติมหาสาวกทั้งหลายซึ่งแต่ละรูปล้วนเป็นเลิศทางด้านต่างๆ ก็ได้ขานอาสาที่จะไปหาบาตรมาถวายคืนแด่ พระบรมศาสดาด้วยเช่นกัน คือทุกรูปนี่ทรงอภิญญาทั้งสิ้นนะอภิญญาหก เหาะเหินเดินอากาศได้ นี่นะจ๊ะ เดินอากาศเหมือนเดินแผ่นดิน เดินในน้ำก็ได้ไปใต้น้ำได้ ไปในอากาศได้ เหมือนนกบินอย่างนี้ แต่ไม่ว่าจะล่วงเลยไปผ่านไปนานสักเพียงใด ก็ยังไม่มีพระอสีติมหาสาวกรูปใดที่จะสามารถ นำบาตรมาถวายคืนแด่พระบรมศาสดาได้เลยแม้แต่สักรูปเดียว ในสุดพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงรับสั่งกับท่านอชิตตภิกษุ ผู้บวชใหม่ว่า อชิตา เธอจงไปนำบาตรของพระตถาคตมาสิ คงจะต้องติดตามตอนต่อไป